หุ้นกู้บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับเป็นอีกหนึ่งหุ้นกู้นะครับที่น่าสนใจที่เปิดนะครับออกมาแล้วนะแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ BBB นะครับ ก่อนไปทำความรู้จัก ก่อนไปดูนะครับแบบร่างการเสนอขายหุ้นกู้นะครับเราไปทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเข้าเว็บไซต์กันเลยครับ นี่คือเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เสนาดีเวลลอปเมนต์ นะครับ บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์ นะครับทำในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับ การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับให้เช่านะครับหรือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ นี่คือรายละเอียดนะครับเดี๋ยว ให้ดูในหน้าเกี่ยวกับนะครับเสนา เพราะเรา จะลงทุนในหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องดูรายละเอียดนะครับของ บริษัทหุ้นกู้ที่เราจะลงทุนนะครับ ก็เข้าง่ายๆเลยการดูรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนไปดูความน่าเชื่อถือนะครับไปดูรายละเอียดว่าเว็บไซต์รายละเอียดว่าบริษัทที่เราจะลงทุนทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไปดูหนังสือ ไปดูแบบร่างนะครับต่างๆรวมถึง fact sheet นะครับ รายละเอียดของ fact sheet อันดับความเสี่ยงอันดับความน่าเชื่อถือ นะครับ อย่าง fact sheet บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ ลักษณะการประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับโดยหุ้นกู้บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับเป็นหุ้นกู้ครั้งที่ 2/2565 ชุดที่1นะครับจะครบกำหนดไถ่ถอนเนี่ยยังไม่มีการระบุรวมถึงวันที่เสนอขายนะครับระบุเดือนกันยายน 2565 แต่ยังไม่ระบุวันเดี๋ยวใกล้ๆคงจะมี ข้อมูลออกมาแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับตอนนี้อัปเดตก่อนว่าคาดการหุ้นกู้ที่จะเสนอขายนะครับในวันข้างหน้ามีอะไรบ้าง โดยอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ยังไม่ระบุนะงวดการชำระจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนนะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้นะครับเพื่อเป็นการชำระคืนหุ้นกู้ที่ครบกำหนดในเดือนตุลาคม 2565 และใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือนะครับของหุ้นกู้อันดับความน่าเชื่อถือ BBB แนวโน้มอันดับเครดิตลบนะครับเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับ ระดับความเสี่ยงพิจารณาจากอายุตราสารและอันดับความน่าเชื่อถือจะอยู่ที่อันดับ 5 นะครับเพราะนั้น ความเสี่ยงของหุ้นกู้นะครับ แต่ละหุ้นกู้แต่ละบริษัทนะครับจะมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันออกไปนะครับส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือของตัวบริษัทด้วยนะครับหรือรายละเอียดนะครับรายได้ผลตอบแทนต่างๆนะครับก็ใช้ประกอบกันได้นะครับ ความเสี่ยงของผู้ออกนะความเสี่ยงจากการผันผวนของต้นทุนวัสดุก่อสร้างและต้นทุนค่าแรงขั้นต่ำปัจจัยหลักที่สำคัญของการดำเนินธุรกิจของบริษัทนะครับนอกจากราคาต้นทุนที่ดินแล้วต้นทุนการก่อสร้างเป็นปัจจัยเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทนะครับโดยต้นทุนการก่อสร้างประกอบด้วยต้นทุนราคาวัสดุก่อสร้างและต้นทุนค่าแรงเป็นหลัก ซึ่งราคาวัสดุก่อสร้างมีการปรับตัวตามอุปสงค์อุปทานในตลาดโลกการเติบโตทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อและสถานการณ์การก่อสร้างภายในประเทศรวมทั้งการปรับค่าแรงขั้นต่ำทำให้บริษัทอาจมีความเสี่ยงจากต้นทุนการก่อสร้างที่อาจจะสูงขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะหมวดเหล็กและผลิตภัณฑ์เหล็กที่ขยายตัวในอัตราที่สูงตามราคา ในตลาดโลกที่เพิ่มสูงขึ้นนอกจากนี้ราคาสินค้าวัสดุก่อสร้างหลายประเภทอาทิหมวดอุปกรณ์ไฟฟ้าและการประปา หมวดผลิตภัณฑ์คอนกรีตหมวดวัสดุก่อสร้างอื่นๆปรับตัวสูงขึ้นนะครับตามต้นทุนวัตถุดิบราคาน้ำมันดิบนะครับและค่าขนส่ง ส่วนความเสี่ยงด้านการเงินจากการปรับตัวพื้นฐาน นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยแบ่งออกเป็นผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยของลูกค้าโดยหากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เพิ่มสูงขึ้นจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยของลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยทำให้ลูกค้าอาจชะลอการตัดสินใจซื้อได้ซึ่งบริษัทมีการศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทสามารถจัดเงื่อนไขการซื้อและผ่อนดาวน์ได้อย่างเหมาะสมเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินกับลูกค้าและให้มีผลตอบ ผลกระทบต่อรายได้ของบริษัทให้น้อยลงนะครับและผลกระทบต่อต้นทุนทางการเงินของบริษัทเนื่องจากบริษัทมีการกู้เงินเพื่อใช้ในการพัฒนาโครงการต่างๆของบริษัทโดยเงินกู้ดังกล่าวมีอัตราดอกเบี้ยที่ลอยตัวและมีการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยจะทำให้บริษัทมีต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นและทำให้ต้นทุนการพัฒนาโครงการของกลุ่ม บริษัทนะครับสูงขึ้นหนังสือชี้ชวน QR Code เดี๋ยวขอซูมให้นะครับเผื่อใครจะสแกนเพื่ออ่านหนังสือชี้ชวนต่างๆนะครับ สรุปฐานะทางการเงินและผลดำเนินงานตามงบประมาณนะครับเงินรวมย้อนหลัง2ปีและงบไตรมาสที่1นะครับ2565นะครับดูรายละเอียดได้เลย นะว่างบไตรมาสเป็นยังไงนะครับ สินทรัพย์รวมนะครับถ้าเอาไตรมาสที่1นะครับ ดูสูงขึ้นนะสูงขึ้นกว่าไตรมาสอื่นๆในปีพุทธศักราชในปีพ.ศ.อื่นๆในปีที่แล้วอะนะครับปีก่อนๆปี63อย่างเงี้ย ปี63ทรัพย์สินรวม 17,927 ล้าน นะครับ นะหนี้สินรวม 1,759 ล้านประมาณเนี้ยนะครับส่วนของผู้ถือหุ้น 7,161 67 ล้านอย่างเงี้ยนะครับ นะใน ภาพรวมนะครับในไตรมาสแรก ใน quarter แรกนะครับของปี65นะครับ ไตรมาสที่1โดยรวมสูงขึ้นนะครับ โดยรวมสูงขึ้นในส่วนของสินทรัพย์รวมนะครับหนี้สินก็มีสูงขึ้นตามการพัฒนาเนาะ แล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็รายได้รวมนะครับมาดูรายได้รวม รายได้รวมนะครับลดลง ต้นทุนรวมลดลงนะครับกำไรขาดทุนสุทธินะครับลดลง นะแล้วก็มาดูตัวสัดส่วนหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยของผู้ออกนะครับ นะและลำดับการได้รับ การชำระหนี้นะครับลำดับการได้รับการชำระหนี้ คืออะไรนะเมื่อผู้ออกถูกพิทักษ์ทรัพย์นะครับถูกศาลพิพากษาให้ล้มละลายหรือมีการชำระบัญชีเพื่อการเลิกบริษัทนะครับผู้ที่จะได้รับเงินนะครับมันก็จะเรียงตามนี้นะอันดับ1ก็คือเจ้าหนี้มีประกันอันดับ2เจ้าหนี้ด้อยสิทธิ์นะครับหุ้นกู้ตัวนี้ก็จะอยู่ในส่วนของอันดับ2ที่จะได้รับ การชำระนะครับบัญชี นะสามารถไปดูข้อมูลย้อนหลังรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับจะได้ไปศึกษาข้อมูลส่วนอื่นๆผมคงบอกอะไรไม่หมดหรอกนะครับบอกอะไรได้ไม่หมดนะอันนี้เอามาให้ดูภาพรวมนะครับ ลักษณะพิเศษและความเสี่ยงสำคัญของตราสารหนี้ที่จะต้องระบุไว้นะครับการลงทุนในหุ้นกู้ไม่ใช่การฝากเงินนะเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงอยู่ การตลาด ตราสารหนี้ในประเทศไทยมีสภาพคล่องต่ำการขายตราสารหนี้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนในตลาดรองนั้นอาจได้รับมูลค่าขายตราสารลดลงหรือเพิ่มขึ้นได้โดยขึ้นอยู่กับสภาวะและความต้องการนะครับของตลาดในขณะนั้นนั่นเอง ผู้ลงทุนอาจจะต้องพร้อมถือหุ้นกู้จนครบกำหนดเนื่องจากการขายก่อนครบกำหนดอาจทำได้ยากหรือขายได้ต่ำกว่ามูลค่าที่ตาไว้ ในราคาที่ซื้อมา และการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทเป็นเพียงข้อมูลประกอบการตัดสินใจการลงทุนเท่านั้นมิใช่เป็นสิ่งที่ชี้นำนะครับการซื้อขายตราสารหนี้ที่เสนอขายและไม่ได้เป็นการรับประกันความเสี่ยงในการชำระหนี้ของผู้ออกหุ้นกู้ นะครับเพราะนั้นต้องศึกษารายละเอียดต่างๆนะครับและนี่คือคำเตือนที่แจ้งนะครับ คำเตือนรายละเอียดตามนี้เลยคือการอนุมัติจากสำนักงานกลต.ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแนะนำให้ทุกๆคนลงทุนเพราะฉะนั้นการลงทุนต่างๆนะครับ ข้อความฉบับนี้ถูกแจ้งในหุ้นกู้ทุกตัวเลยนะครับ เพราะกลต.ไม่ได้รับประกันว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนตามนั้นตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเสี่ยงของตัวเราเองแล้วไม่มีใครบอกได้ว่าอันนี้เสี่ยงสูงเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับมันดูแค่แบบประเมิน มันไม่อาจที่จะบอกว่าความเป็นจริงมันในลักษณะไหนนะครับแต่เราสามารถที่จะดูข้อมูลประกอบกันได้นะครับข้อมูลทั้งหลายทั้งหนังสือชี้ชวนเองนะครับแล้วก็ข้อมูลในส่วนอื่นๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจของเรานะเวลาเราจะลงทุนอะไรไม่ว่าจะเป็น ผลงานในอดีตนะครับของบริษัทนั้นบริษัทนี้นะครับในการประกอบข้อมูลกันนะรวมถึง รายได้ของบริษัทนะครับอาจจะเป็น ปีที่แล้วนะครับหรือช่วงไตรมาสแรกนะครับก็ลงดูอ่านรายละเอียดนะครับก่อนการตัดสินใจนะ คำเตือนผู้ลงทุนทำความเข้าใจในลักษณะหุ้นกู้เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงเกี่ยวกับหุ้นกู้ก่อนการตัดสินใจนะครับลงทุนเสมอเพราะฉะนั้นไอ้แฟลชชีตตัวนี้สำคัญมากนะครับอ่านรายละเอียดให้พร้อม นะโอเค บริษัทเสนาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ ตัวนี้จะออกหุ้นกู้นะครับจำนวน2ชุด นะโดยจะเป็นหุ้นกู้นะครับชุดที่1และชุดที่2ซึ่งชุดที่1กับชุดที่2อาจจะมีระยะเวลารวมถึงอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเข้ามานะเดี๋ยวมีข้อมูลประกอบเข้ามาเดี๋ยวผมเอามาทำคลิปวิดีโอให้อีกนะครับตอนนี้ก็ ให้ทราบรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ศึกษาแต่เนิ่นๆไปดูรายละเอียดนะเตรียม เล็งไว้เลยว่าคุณอยากจะลงทุนนะครับหุ้นกู้แบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ